สดุดีก้องฟ้าพระราชาและจอมราชัน ทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญสมดังขัตติยะไทย ปวงพสกนิกรถวายพระพรเธอไทย ในหลวงของคนไทยองค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
จากพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อให้เกิดการรวมพลังแห่งความสามัคคีของประชาชนทุกหมู่เหล่า อันจะนำมาซึ่งความสุขและประเทศชาติมีความมั่นคงอย่างยั่งยืน
ผมจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ รุ่นที่ หนึ่งทับหกหนึ่ง หลักสูตรหลักประจำ เป็นเบ้าเป็นแม่พิมพ์
เป็นรองเลขานุการศูนย์การจิตอาสาพระราชทาน ภาคหนึ่งครับ
เป็นวิทยากรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรหลักประจำรุ่นที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
จิตอาสาไม่จำเป็นต้องใส่หมวกฟ้าผ้าพันคอเหลือง เราแต่งตัว เราเป็นทหาร เราเป็นชาวบ้าน เราเดินไปไหนมาไหน เจอขยะเราเก็บ นี่ก็ถือว่าเป็นจิตอาสาแล้วครับ
การเป็นจิตอาสาเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเราสามารถทำได้ตลอดเวลาทำแล้วมีความสุข ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นปีที่มีงานถวายพระเพลิงพระบรมศพ ผมเห็นความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของประชาชนครับ ในการที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ทำความดีซึ่งกันและกัน นั่นแหละครับ มันคือแรงบันดาลใจของผม
จากการที่ไปบรรยายให้กับนักศึกษาหลังจากบรรยายเสร็จ ก็มีน้องนักศึกษามาถามว่าพี่ๆทำไม เสียสละหนูขอเป็นสมาชิกทีมพี่ได้ไหม อันเนี้ย มันเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเรา
เป็นสิ่งสูงสุดในชีวิตที่ได้ออกมาช่วยเหลือประชาชน และเป็นจุดเริ่มต้นของความสามัคคี
เชิญชวนไม่ว่าจะเป็นเยาวชนหรือคนไทยทั้งประเทศนะครับ ก็ร่วมกันมาทำงานเพื่อสาธารณประโยชน์เพื่อบ้านเมืองประเทศชาติ
จิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจตามแนวพระราชดำริ ถือเป็นหัวใจสำคัญที่ทหารทุกนายได้น้อมนำมาเป็นหลักในการปฏิบัติภารกิจเพื่อยังประโยชน์แก่ส่วนรวม ตามความหมายของจิตอาสา คือจิตแห่งการให้ความดีงามทั้งปวงแก่เพื่อนมนุษย์โดยเต็มใจที่พร้อมจะเสียสละเวลา แรงกาย สติปัญญา เพื่อสาธารณประโยชน์โดยไม่หวังผลตอบแทน และมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น เป็นจิตที่ไม่นิ่งดูดายเมื่อเห็นผู้อื่นมีความทุกข์ มีความสุขเมื่อได้ทำความดีสร้างสังคมไทยน่าอยู่ ด้วยหัวใจแห่งจิตอาสาอย่างแท้จริง
ถ้าคนทุกคนเรียนรู้ที่จะให้ ผมก็เชื่อได้ว่า ก็จะมีทุกคน เป็นผู้ที่ได้รับทุกคน
สมเปี่ยมพระปรีชาชาญสมดังขัตติยไทย ปวงพสกนิกรถวายพระพร ไทย ในหลวงของคนไทยองค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว